สวัสดีค่ะ ทำอาหารกินนะคะ วันนี้ ก็เมนูของแม่นาไม่มีอะไร แม่นาก็แกง เห็นไหมคะแกง เขาเรียกว่าแกงแดงนะคะ ใส่หน่อไม้กระดูกหมูอ่อน แล้วก็ไปเก็บใบโหระพาที่ต้นมาใส่ แกงง่ายๆค่ะ พริกแกงแม่นาก็ซื้อมานะคะ ซื้อมาจาก คนไทยเขาทำขาย ก็ หมูกระดูกหมู กระดูกหมูอ่อน ก็รวนไว้แล้วนะคะ รวนทิ้งไว้เลย เสร็จแล้วก็เอากระดูกหมูอ่อนน่ะ ที่รวนมาอุ่น ไม่ต้อง แม่นาไม่ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ผัดกับน้ำมัน เพราะไม่ชอบให้มันมันก็ใส่พริกแกงลงไป เอาไปผัดกับกระดูกหมูอ่อน พอเสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไป กะทิแม่นาใช้หัวเอ้ยใช้หางกะทิ ที่หัวเหลือจากทำต้มยำกุ้งวันนั้น ก็ใช้หางกะทิเอามาใส่ แล้วก็ จัดการแกงใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ก็ใช้หน่อไม้กระป๋องเป็นชิ้นนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ต้องเอาเผ็ดมาก ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ของอะไรที่เรามีอยู่แล้วก็นึกอยากกินแล้วก็มาทำกินค่ะ ก็ปรุงรสชาติให้มันได้รสชาติที่อร่อย ถูกปากของเรา เรากินแล้วเราอร่อยกินให้หมด นะคะ นี่แม่นาก็จะเจียวไข่ เจียวไข่กินกับแกง ตั้งกระทะไว้ก่อนให้ร้อน ก็จะกินกับปลาตัวเล็กนี่ค่ะ ปลาตัวน้อยแม่นาชอบปลาเค็ม เปิดให้ ทอดแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ พอจะกินแล้วก็ออกมากิน ไม่ต้องไปอุ่นนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นได้ เพราะว่ามันไม่แข็ง นี่ ไม่แข็งเราก็มากินได้ แม่นาหมดแล้วเหลือแค่นี้เอง กลับไปเมืองไทยเดี๋ยวซื้อมาใหม่ ค่ะ รอไข่ น้ำมันร้อน ก็เจียวไข่ ตอนนี้เวลาเที่ยงค่ะ แม่นาไม่ค่อยกินข้าวเช้า ตอนเช้ามากินกาแฟแล้วก็ขนมปังหรืออะไรแค่นี้ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่น พอถึงเวลาเที่ยงก็ ทำอาหารกินร้อนๆ เดี๋ยวนี้แม่นาไม่ทำเยอะแล้ว เพราะว่าทำเยอะไม่อยากเอาเข้าตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็นแล้วจะไม่อร่อย ทำน้อยๆเอา กินคนเดียวทำหม้อเล็กๆ แล้วก็ตั้งเคี่ยวเข้าไปให้เขา เกิดอาการแตกมันหน่อยๆ ไม่ถึงกับมันย่องนะคะ กินมันเยอะๆแล้วจะอ้วน ตอนนี้แม่นารู้สึกว่าอ้วนมากเลย ไขมันเต็มแล้ว จับเนื้อตรงไหนก็เป็นโยโย่แหละ นะคะ มาดูกัน ก็ให้ น้ำมันให้ร้อนก่อน มันร้อนจะได้ไข่เจียวหอมๆกรอบๆ3 ฟองไข่หมดแล้ว ต้องซื้อไข่ ตีให้ฟู วางรอก็ไปตักข้าว ใส่จานไว้ กินคนเดียวอยู่คนเดียว ยังไม่ได้ไปเก็บของที่ร้านกลับมาบ้านเลยไปหลวงทำงาน ให้เขานี่ก่อนเก็บไม่หมด ข้าวก็หุงร้อนๆกินกับข้าวร้อนๆหอมๆข้าวหอมมะลิ แม่นาชอบกินข้าวหอมมะลิตาฉัตร ตาอื่นไม่ชอบกินตาฉัตรเขาจะนิ่ม โหระพาปลูกไว้ เอาก้านของโหระพา ไปทิ่มทิ่มทิ่มเขาขึ้นมาสูงมากเลย ไม่เคยร้อนเท่าไหร่กระทะ ก็พอได้กินนะคะโหระพา เอามาใส่ให้หอมๆไม่ถึงกับเยอะถ้าซื้อมาก็ กินไม่หมด ก็ต้องมาวางเน่าแช่ช่องฟรีซก็ไม่อร่อย สามฟองเยอะอยู่ เจียวกรอบๆไข่เจียวแม่นาก็ไม่ใส่อะไรมากหรอกค่ะใส่รสดี ลงไป ไม่ใส่ชูรสใส่รสดีเอา ฟูฟูฟู ไข่เจียวฟูฟู เยอะไปไข่ 3 ฟองเต็มกระทะ แกงถ้วยเดียว ถ้วยเดียวจริงๆ ถ้วยเดียวจริงๆแกง ไข่กรอบๆ น่ากินไหมคะไข่เจียวของแม่นาฟูฟ่องเลย แกงก็เสร็จแล้วนี่แกงหน่อไม้กระดูกหมูอ่อน ไข่เจียวเสร็จเรียบร้อย ไข่เจียวกรอบๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไข่เจียวกรอบๆ ได้แล้ว แก้วน้ำก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูนะคะ หน้าตากับข้าวของแม่นา นี่ น่าทานไหมคะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ กับข้าวของแม่นาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรมากมายค่ะ กินแค่นี้แหละ กินคนเดียว อยู่บ้านสองคนกับลูกชาย แต่ลูกชายเขายังไม่ตื่น นอนตื่นสาย เขาก็ไม่ลงกิน กินด้วยกันค่ะ กินด้วยกันนะทุกคนนะคะ กินข้าวกลางวันกันค่ะ นี่แกงหน่อไม้ ไข่เจียว ข้าวสวยร้อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่นาจะขอกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ